สวัสดีค่ะค่ะวันนี้พบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ วันนี้กับช่องทางสื่อสารประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทาง YouTube กับรายละเอียดและประเด็นต่างๆนะคะ ที่หลายๆท่านยังสงสัยค่ะวันนี้ขอนำเสนอในเรื่องของการนับอายุของเด็กนักเรียนที่เข้าเรียนในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นเทศบาลหรืออบต.หลายๆท่านสงสัยมานะคะว่า2ขวบ2ปี3ขวบ4ขวบ5ขวบหรืออะไรก็ว่าไปเขานับช่วงอายุกันอย่างไรนะคะ วันนี้ไขข้อข้องใจกับผอ.น้อยนะคะค่ะมาดูนะคะค่ะก็ในส่วนของการศึกษาเอ่ยก่อนนะคะว่าการศึกษาระดับก่อนประถมศึกษาค่ะโดยปกติเป็นการศึกษาที่จัดให้แก่นักเรียนในช่วงอายุ 3-6 ปี นะคะค่ะอันนี้เป็นการศึกษาในระดับค่ะในระดับก่อนประถมศึกษาค่ะก็จะอยู่ในช่วง3ปีถึง6ปีตามมาตรฐานการดำเนินการของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะค่ะมาดูนะคะมาดูว่าในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็คือเด็กที่มีอายุในช่วง 2-5 ปี 2-5 ปีมาดูว่าเด็กที่เข้าเรียนในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก็คือเด็กที่อายุ 2-5 ปี ค่ะเด็กที่เข้าเรียนระดับก่อนประถมศึกษาในโรงเรียนคือเด็กที่อยู่อายุช่วง 3-6 ปีนะคะ 3-6 ปีดังนั้นค่ะเด็กที่มีอายุ 2 ปีจะเข้าเรียนในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กค่ะและเด็กที่มีอายุช่วง 3-5 ปีจะเข้าเรียนในได้ทั้งศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก หรือโรงเรียนก็ได้ค่ะก็แบ่งเป็น2ช่วงหรือโรงเรียนก็ได้จะในศูนย์หรือในโรงเรียนก็ได้นะคะตามช่วงอายุค่ะในศูนย์ก็จะ 2-5 ปีค่ะเด็กก่อนประถมศึกษาก็จะอยู่ 3-6 ปีค่ะมาดูไขข้อข้องใจว่าการนับในรอบปีการศึกษา รอบปีการศึกษาก็คือตั้งแต่ ค่ะวันที่ 16 พฤษภาคมของปีนี้ ค่ะ ข้ามไปถึงวันที่ 15 พฤษภาคมของปีหน้านั่นคือรอบปีการศึกษา ค่ะหลายๆท่านจะไม่เกี่ยวกับปีงบประมาณนะคะอันนี้ไม่เกี่ยวกับปีงบประมาณปีการศึกษาค่ะเน้นอีกย้ำขึ้นครั้งหนึ่ง16 พฤษภาเริ่มตั้งแต่ 16 พฤษภาของปีนั้นข้ามไปอีกถึง 15 พฤษภาของปีถัดไปนั่นคือในรอบปีงบประมาณนะคะ ค่ะมาดูหลายๆท่านยังสงสัยว่าเอ๊ะแล้วเด็กที่อายุ2ปีบริบูรณ์ณ ปีการศึกษา 2564 คือเด็กที่เกิดในช่วงไหน ค่ะมาดูนะคะมาดูปีการศึกษา 2564 เริ่มตั้งแต่วันที่ 16 พฤษภาคม 2564 ค่ะเด็กที่อายุ 2 ปีบริบูรณ์ณวันที่ 16 พฤษภาคม 2564 ค่ะก็หมายถึงเด็กที่เกิดระหว่างวันที่ 17 พฤษภาคม 2561 ถึง 16 พฤษภาคม 2562 อันนี้ค่ะก็เป็น 2 ปีบริบูรณ์นะคะเป็น 2 ปีบริบูรณ์ค่ะถ้าเด็กอายุ 3 ปีบริบูรณ์ให้นับจากช่วงไหน เด็กที่มีอายุ 3 ปีบริบูรณ์ค่ะณวันที่ 16 พฤษภาคม 2564 ฟังนะคะเด็กที่ 3 ปีบริบูรณ์ณวันที่ 16 พฤษภาคม 2564 หมายความว่าเด็กที่เกิดระหว่าง 17 พฤษภาคม 2560 ถึง 16 พฤษภาคม 2561 อันนี้ 3 ปี บริบูรณ์ค่ะรอบปีการศึกษาจะ ไม่ได้เกี่ยวเหมือนปีปฏิทินและปีงบประมาณนะคะค่ะแล้วก็เด็กอายุที่ 4 ขวบนะคะ4 ขวบ4 ปีบริบูรณ์ให้นับจากตรงไหนคะณวันที่ 16 พฤษภาคม 2564 ก็คือเด็กที่เกิดระหว่างวันที่ 17 พฤษภาคม 2559 ถึง 16 พฤษภาคม 2560 อันนี้นะคะค่ะก็เน้นย้ำเป็นข้อมูลค่ะสำหรับเงินเยียวยา 2,000 สำหรับเงินเยียวยา 2,000 ค่ะก็ทางส่วนราชการส่วนกลางค่ะก็ตัดเด็กในระบบ LEC ค่ะณวันที่ 2 กรกฎาคม 2564 เพราะว่าระบบนี้เขาจะเปิดอยู่ 2 ช่วงค่ะเด็กในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กค่ะปีการศึกษาที่ 1 ปีการศึกษาที่ 2 ปีหนึ่งก็จะมี 2 ปีการศึกษานะคะค่ะก็นำเป็นความรู้ให้กับพี่น้องกันนะคะค่ะว่าเด็กในระบบ LEC ณวันที่ 2 กรกฎาคม 2564 คือเด็กที่จะได้รับสิทธิ์เงินเยียวยา 2,000 ค่ะก็ฝากเป็นข้อมูลนะคะค่ะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องค่ะที่จะถามมาว่าปีการศึกษานี้ก็เริ่มจากตรงไหนค่ะก็ข้อมูลดีๆอย่างนี้ผอ.น้อยจะนำเสนอให้กับพี่น้องถ้าสงสัยค่ะคอมเมนต์ผ่านทาง YouTube มาเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนลท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารค่ะที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนสำหรับวันนี้ผอ.น้อยต้องกลับลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ